ลุกขึ้น นี่มันสถานการณ์ไหน สายพันธุ์สุนัขระดับสี่และสายพันธุ์เสือระดับหก ทาง ยี่สิบนาฬิกา พวกเราสามารถนับซอมบี้ได้นับพันตัว เราจำเป็นต้องแจ้งให้หน่วยงานอื่นๆทราบทันทีเพื่ออพยพ สายไปแล้ว เว้นแต่ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อดึงดูดความสนใจของพวกมัน และพยายามที่จะซื้อเวลาให้พวกเขา กัปตัน ฉัน นายอยู่ที่นี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ความสามารถของนายยังไม่ตื่นขึ้น และนายจะเป็นภาระให้ฉันที่นี่เท่านั้น ทำไม ฉันกินแกนกลางแต่ฉันไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงร่างกายใดๆเลย ทำไมฉันถึงได้ไม่ปลุกความสามารถใดๆเลย นี่ เซี่ยปิงปิง กลับมาอย่างปลอดภัยนะ อืม โจโจ ตื่น โจโจ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงตัวร้อน ฉันไม่รู้ ฉันรู้สึกอึดอัด ร่างกายทั้งร่างของฉันรู้สึกเหมือนถูกเผาด้วยไฟ มันร้อนมาก มันร้อนมาก ฉันทนไม่ไหวแล้ว รอ รอก่อน ฉันขอน้ำแข็งหน่อย เดี๋ยว อย่าถอดออกทุกอย่าง ฉัน ฉันไม่ได้ ฉันอย่ามอง ฉันไม่ได้มอง ฉันหันหลังให้เธออยู่ รู้สึกดีขึ้นใช่ไหม อืม โจโจ ฉันคิดว่าฉันเห็นซอมบี้มีมากมาย พวกมันอยู่ทุกที่เลย อย่าได้ตกใจ นั่นคือความสามารถของเธอ ดังนั้นฉันสัมผัสได้ถึงความสามารถหลังจากทั้งหมด ตอนนี้เราออกไปไม่ได้จริงๆ เอ๊ะ ข้างล่าง ฉันเห็นมัน นี่ มีซอมบี้มากมายอยู่ใต้พื้นดิน ใต้พื้น หมายความว่า เจอแล้ว มีทางลับจริงๆ อืม กลิ่นอะไรเนี่ย มันคือซัลเฟอร์ นี่ต้องเป็นโกดังของลินเจียสำหรับการลักลอบขนดินปืน ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันทำงานตลอดเวลา และมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมาก ฟาร์มประมงแห่งนี้เป็นแค่กำบังและที่เก็บน้ำแข็งเป็นทางเลือกสำหรับสถานที่แห่งนี้
Bro. ฮ่า
มันมืดเกินไป ฉันมองไม่เห็น ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเธอแล้ว ฮะ ฉัน ฉัน ฉันหรอ ไม่เป็นไร เธอทำได้ อืม ตัวแรกประมาณสิบเมตร ตัวต่อไป ถัดไปเลี้ยวซ้ายสองเมตร สองคนกำลังมาทางขวา ซ้ายสี่เมตรสองตัว ข้างหลังเจ็ดเมตร ขวาสามเมตร ฟุบ เราจะทำยังไงต่อ ไม่มีทางออกจากที่นี่ มีทางน้ำอยู่ตรงนี้ น่าจะนำไปสู่บ่อปลาขนาดใหญ่ในฟาร์มตกปลาได้ ในที่สุดก็รอดพ้น ขอบคุณ ฉันได้ความสามารถมาแล้ว เอ๊ะ ฟุบ หืม บุ๋ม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  ขอบคุณ ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยเธอ ฟุบ ผูกมัด ฟุบ โจโจ หืม โจโจ เธอตื่นแล้วหรอ ดี ฉันเพิ่งอุ่นอาหารกระป๋องเสร็จ การกินมันจะเติมพลังงานของเธอเล็กน้อย ฉันเดาว่าเราจะสามารถกินปลาในฟาร์มตกปลาแห่งนี้ไม่ได้ นี่ ขอบคุณ แล้วปลาประหลาดนั่นล่ะ ฉันจำได้ว่านายว่ายน้ำเข้ามาหาฉัน แล้วฉันก็หมดสติไป มันอาจจะกลายเป็นอาหารของปลาอื่นๆที่ก้นทะเลสาบ มันเป็นเพียงตัวอย่างขนาดใหญ่ไม่น่าลำบากเท่าปลากลายพันธุ์ในที่เก็บน้ำแข็ง แต่ปลากลายพันธุ์เหล่านี้จะแพร่กระจายไปตามแหล่งน้ำ และการเปลี่ยนแปลงนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โจโจ เหิม ย้อนกลับไปเมื่อเราอยู่ในโรงเรียน นายมักจะเงียบและเข้าหายากเสมอ ฉันคิดว่านายไม่ง่ายที่จะเข้ากันได้ และเราก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากนัก ตั้งแต่ซอมบี้ระบาดนายช่วยฉันไว้หลายครั้งแล้ว นายถึงกับเสี่ยงชีวิต ทำไมนายต้องทำขนาดนั้น จริงๆแล้วเหตุผลที่ฉันช่วยเธอไว้ก่อนก็เพราะฉันต้องการความสามารถของเธอในการปกป้องครอบครัวของฉัน ฉันเข้าใจแล้ว แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้หมายความว่าไง ฉัน เอ๊ะ ดี ยังไงก็ตาม เราจะกลับกันเมื่อไหร่ ตอนนี้ฉันเดาด้วยความสามารถของเธอ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงซอมบี้ได้ อืม พี่ชาย พี่ปิงปิง ในที่สุดก็กลับมา รู้ไหมว่าหนูกังวลแค่ไหน เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านงั้นหรอ เข้าไปในบ้านกับหนูก่อน ฮู เกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ยังไง เรากำลังเดินทางไปตามหานายและเซียปิงปิง เราถูกฝูงซอมบี้โจมตี ฉันวางแผนที่จะหาซอมบี้ระดับสองเพื่อเอาคริสตัลและช่วยเขา แต่ฉันไม่ประสบความสำเร็จ เกอน้อย เขาจะรอดได้หรือไม่ ไม่ ไวรัสได้บุกรุกสมองของเขาแล้ว แม้ว่าเราจะใช้คริสตัลแกนกลางในตอนนี้ หวงเก้อก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างหลินเจี๋ยเท่านั้น ฉันไม่ต้องการ เร็ว เร็วเข้า ก่อนที่ฉันจะเป็นซอมบี้ อย่ามัวลังเล เร็วเข้า มาจัดการสักที ไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆหรอ แม่มาตรงนี้กับผมหน่อย เอ๊ะ แม่เร็วเข้ากินนี้สิ นี่คือแกนกลางเหมือนกับที่เสี่ยวชูมอบให้กับห่วงเก้อใช่ไหม ลูกได้รับมันมาได้จากไหน ปิงปิงและผมได้รับมันมาที่บ่อตกปลา เร็วเข้า เราไม่มีเวลาแล้ว แต่เราไม่ติดเชื้อ เสี่ยวโจกำลังจะทำอะไรนะ่ะ ไม่มีเวลาจะอธิบายตอนนี้ แม่ท่านต้องเชื่อใจผม โจ ห่วงเก้อทนไม่ได้อีกแล้ว นี่มัน มันยังสายเกินไปไหม ถ้าเรายังเป็นแบบนี้ต่อไป เราจะไม่รอการปลุกพลังของแม่ และห่วงเก้อจะกลายเป็นซอมบี้ เราต้องตัดสินใจตอนนี้ โจโจ เร็ว ฆ่าฉัน ฉันขอโทษ ห่วงเก้อ เสี่ยวโจ ฉันพร้อมแล้ว เอ๊ะ นี่คืออะไร แม่ ว้าว ทุกคนดูสิ ฉันกลับมาปกติแล้ว แม่ เป็นท่านจริงๆหรอ อาอาอาฟาง คุณกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร เอ๊ะ ทำไมทุกคนถึงมองฉันแบบนั้น ฉันหายดีแล้ว แม้ว่า เฮ้ย นั่นเป็นวิธีที่มันเป็น พลังของแม่จึงตื่นขึ้นชำระล้างความสามารถ จากนั้นจึงฉายแสงรักษาเพื่อกำจัดไวรัสซอมบี้ออกจากร่างกายของห่วงน้อย ดังนั้นแม่จึงกลายเป็นสาวขึ้นเพราะการปลุกพลังใช่ไหม มันน่าตื่นเต้นมาก ดูเหมือนว่าความสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆในร่างกายได้อย่างแท้จริง สามารถชำระสิวหัวดำบนใบหน้าได้ไหม หรือเปลี่ยนซอมบี้ให้กลายเป็นมนุษย์ธรรมดา คิดถึงเรื่องนี้เป็นที่สุดความสามารถนี้สามารถช่วยล้างพิษให้กับบุคคลที่ติดเชื้อเท่านั้น มันมีผลทำลายล้างต่อมนุษย์ที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเท่านั้น ฮ่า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  จากนี้ไปเราไม่ต้องกลัวติดเชื้อแล้ว ตราบใดที่อาฟังชำระล้างเราเสี่ยวโจ แม่เข้าใจความสามารถ แต่ยังมีบางสิ่งที่แม่ไม่เข้าใจ เอิม มันคืออะไรล่ะ ลูกรู้ได้อย่างไรว่าแม่สามารถช่วยห่วงเก้อได้ ราวกับว่านายรู้ล่วงหน้า ผมไม่สามารถอธิบายได้ แต่ในขณะนั้นผมสัมผัสได้ แม่ท่านสามารถปลุกพลังความสามารถนี้ได้ ในทำนองเดียวกัน ฉันยังสามารถสัมผัสได้ถึงพี่ใหญ่และโจหยิน และความสามารถในการรับรู้ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม ฉันไม่รู้สึกถึงเซี่ยปิงปิง และฉันไม่สามารถยืมความสามารถของเธอ บางทีความสามารถของฉันอาจถูกจำกัดไว้เฉพาะสมาชิกในครอบครัวเท่านั้น ยิ่งมีการปลุกพลังความสามารถในครอบครัวมากเท่าไหร่ ความสามารถของฉันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เริ่มกันเลยเซี่ยปิงปิง เธอช่วยตรวจสอบว่ามีซอมบี้อยู่ใกล้ๆกี่ตัว ได้เลย ฟุบ มีเกือบร้อยตัวในป่าใกล้เมือง นอกจากนี้ยังมีประมาณหนึ่งร้อยบนภูเขาด้านหลัง เธอเห็นซอมบี้อันดับสองบ้างไหม ใช่ ปัจจุบันมีสาม แค่นี้พอ ห่วงเก้อและลุงหนิวก็เพียงพอแล้ว ด้วยเหตุนี้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของครอบครัวทั้งหมดของเราจึงสมบูรณ์ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ซอมบี้กำลังเคลื่อนไหว และพวกมันกำลังเคลื่อนไหวแทบจะพร้อมๆกัน พวกมันกำลังรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว มันคือหลินเจีย พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งของหลินเจีย หลินเจีย แต่ฉันเห็นเขาถูกเผาเป็นเถ้าถ่านต่อหน้าฉัน เซี่ยปิงปิง เห็นหลินเจียคนเดียวกันจริงๆใช่ไหม ไอ้เวรนั่น หลินเจียเป็นคนปิดประตูที่เก็บน้ำแข็งก่อนหน้านี้จริงๆ ห่วงเก้อและคนอื่นๆถูกซุ่มโจมตีในป่าน่าจะเป็นฝีมือของเขา เราควรทำอย่างไรดี เราควรแจ้งให้ทุกคนทราบและเตรียมการป้องกันเหมือนเมื่อก่อนหรือไม่ ในสถานการณ์ปัจจุบัน หลินมู่จะใช้เวลาทั้งวันในการรวบรวมซอมบี้ให้เพียงพอ แทนที่จะรอให้พวกมันมาหาเรา เราจะไปหาพวกมันเอง ออกมา หลินเจีย ฉันรู้ว่านายซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ฮ่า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  สิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆ โจโจ นายมาที่นี่เพื่อแสวงหาความตายด้วยความเต็มใจสินะ มันจะเป็นแบบนั้นหรอ นายแกล้งตายตอนสุดท้ายสินะ หุบปาก ฟุบ ฟุบ ดูเหมือนการเดาของฉันถูกต้องสินะ แผลไฟไหม้ของนายยังไม่หายดี ที่ที่เก็บน้ำแข็ง นายไม่กล้าที่จะโจมตีฉัน นายเป็นแค่คนขี้ขลาด อย่าอวดดี แม้ว่าฉันจะได้รับบาดเจ็บ แต่นายก็อยู่คนเดียว เอ๊ะ นายต้องการจะบอกว่านายมีกำลังเสริมจำนวนมากใช่ไหม ช่างน่าสงสาร ฉันรู้เรื่องนี้และปล่อยให้คนอื่นโจมตีพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะมาที่นี่ คราวนี้แกตายแน่ ไม่เคยคิดว่าถูกต้องฉันรอพวกนายอยู่ที่นี่ กลายเป็นเถ้าถ่านไปซะ ฮ่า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  ฟุบ อ้า เอาชนะทั้งหมดในครั้งเดียว ความสามารถนี้ช่างดีจริงๆ ที่รักคุณเก่งที่สุด สวัสดี ปิงปิง ทางนี้กำจัดเสร็จแล้ว สถานที่ต่อไปคือที่ไหน จุดต่อไปคือ หนึ่งกิโลเมตร ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ยี่สิบสี่ คน โรเจอร์ สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้างปลอดภัยไหม ไม่ต้องกังวล ฉันซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดิน มีคนเฝ้าดูอยู่ที่ทางเข้า พี่โจซู คุณได้ยินฉันไหม คุณอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม ไม่ต้องเป็นห่วง มันง่ายมากสำหรับฉันที่จะต่อสู้กับซอมบี้เหล่านี้ ฮ่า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  ซอมบี้กลุ่มนี้ไม่คิดว่าจะถูกพวกเราโจมตี ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเซี่ยปิงปิง ข้อมูลและแผนการของเธอ ได้ปิงปิง คือดาวนำโชคของเรา ในอนาคตเธอจะกลายเป็นผู้บัญชาผู้บัญชาการของทีมเรา ทั้งหมดนี้เป็นเพราะการทำงานหนักของทุกคน ฉันจึงช่วยได้นิดหน่อย เอ๊ะ รอก่อนโจโจ ฟุบ อึก นี่ไม่มีทาง ฉันจะไม่แพ้ ฮ่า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  ไม่ นายไม่มีอะไรเหลือแล้ว นายคิดว่านายสามารถกลับไปได้งั้นหรอ มันจบแล้ว หลินเจีย ใช่ มันจบแล้ว โจโจ ระวัง ซอมบี้ระดับสองทั้งสามกำลังมุ่งหน้าไปหานาย ฟุบ ระดับสอง ซอมบี้ประเภทหนูกลายพันธุ์ แต่ความสามารถในการต่อสู้คือ ซอมบี้ประเภทหนูที่ตื่นตัวที่สุด หลินเจีย แค่นายไม่สามารถเอาชนะฉันได้โดยอาศัยพวกมันหรอกนะ ใครบอก ว่าฉันจะใช้พวกมันต่อสู้กัน ดูให้มันชัดๆ ฟุบ โจโจ นี่คือพลังที่แท้จริงของฉัน ปีศาจกลายพันธุ์ระดับสาม